สวัสดีครับผม ก็ได้เอาของสุดยอดนะครับผม พระปิดตาเนื้อตะกั่ว ฐานสูงลงกุนะครับผมของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ องค์นี้ก็มีความ เดิมๆนะฮะ มีความเดิมๆนะฮะ ค่อนข้างที่จะ พบเห็นได้ยากมากนะครับผม ดูนะครับผม นะครับผมโอเคนะครับผม ก็ถือว่า เป็นพระที่ ดูความเก่าไว้ก่อนนะครับดูเนื้อตะกั่วดูความเก่าดูคราบไขกุนะครับผม ก็องค์นี้คือเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับผม นี่คือสุดยอดนะครับผมที่พระปิดตาที่บุคคลเสาะแสวงหากัน ครับ ก็มีทีมนิยมเขานะครับมียัน องค์เล็กๆครับยันยุ่งนะครับผม ก็เช่าหากันค่อนข้างที่จะ เป็นล้านนะครับผมแต่ของพวกเรานะครับผม เราเล่นพุทธคุณนะครับผมพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคือแฝงแล้วสบายใจนะครับผม เนี่ย ครับอันดับแรกครับผมก็ดู ความเก่าของเนื้อตะกั่วนะครับผมเนี่ยอายุ100 กว่าปีนะครับผม หลวงปู่เอี่ยม ปิดตาฐานสูงองค์นี้ก็สร้างราวๆปี 2436 นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นพระที่ มีความเก่า100 กว่าปีนะครับผมเนี่ย ดูสนิมดูไขของสนิมนะฮะ พระองค์นี้ก็คงสันนิษฐานว่าคงจะเอาไว้ใต้ฐาน อุโบสถนะครับผม ก็เก็บใส่ ภาชนะอย่างดีนะครับผมถึงมีสภาพแบบนี้สวยสดงดงามล้ำค่านะครับผม เนี่ย ผ่านกาลเวลามานะครับผม ก็ดูความเก่าได้ก็ จบทุกอนูนะครับผมดูคราบไขกุครับดูความเก่า องค์นี้ก็คือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับผม เป็นพระที่มีความสวยคลาสสิก หมีเชียงใหม่นะครับผมก็พยายามหาเช่าพระนะครับผมที่หลากหลายนะครับผม ไม่ได้อยู่เฉพาะเจาะจง มีความรู้แค่อันใดองค์ใดองค์หนึ่งนะครับหรือว่าอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่ง แต่ก็พบเจอสิ่งที่มีคุณค่ามีพุทธคุณ หรือมีความสวยงามบ้างไม่สวยงามบ้างก็แล้วแต่สภาพนะครับผม ก็มีความสุขนะครับผมที่ได้ครอบครองที่ได้พบเจอนะครับ และสามารถได้เช่า ครับจากเจ้าของเดิมเขาได้นะครับผมพระบางอย่างนะครับ มันอยู่ที่ความ ที่เรารู้คุณค่านะครับผม รู้ฮะ ว่าพระองค์นั้นนะฮะ ไม่ว่าเรา รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับผมแต่ก็ใช้ความเก่านะครับผม เป็นสิ่งที่ พลิกโฉมนะครับผมเช่าหา ไว้บูชานะครับผม องค์นี้คือสุดยอดในตำนานที่หายากมากนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับส่วนมากก็เขาทำเหมือนกันครับทีมแบบนี้ ก็จะเก๊เยอะนะครับผมเนื้อไม่ถึงตะกั่วใหม่นะครับผมคราบไข่ก็ไม่ใช่ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่านะฮะ ดูความเก่าเป็นธรรมชาติเป็นก็ได้พระแท้โดยอัตโนมัตินะครับผม ครับ ทิมผูกนะฮะทิมผูก แต่โลหะไม่เก่านะครับ เนื้อไม่ถึงยุคนะครับผมเนื้อมันต้องถึงยุคแบบนี้นะครับผมเนี่ย มันต้องระเบิดตายนะเนื้อจะตายนะครับ ตะกั่วเก่า100 กว่าปีนี่ขนาดตะกั่วเก่า100 กว่าปีนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงพระร่วงรางปืนพระผงพระร่วงรางปืนพระ ท่ากระดานนะครับผมพระมเหสวนนะครับผม สิ่งที่พวกเรานะฮะ หรือพระหัวยานนะครับผมโลหะเขามันต้องเก่าถึงยุคจริงๆนะครับผม ทุกอย่างนะครับผม สุดๆนะครับผมเนี่ยฮะ ผมก็พยายามเสนอ นะครับผม ว่า ดูความเก่าเป็น เราก็ได้ผ่าแท้โดยอัตโนมัตินะครับผม ยิ่งได้ความสวยสภาพแบบนี้นะครับยิ่งหายากนะครับผม นี่คือ สุดยอดนะครับผม แต่มีทิมองค์หนึ่งนะครับผมพระปิดตาเนื้อสำริดของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็ยิ่งหายากมากนะครับผม ชีวิตผมก็พบเจอ องค์เดียวในชีวิตนะครับผม บังเอิญผมช่วงเมื่ออาทิตย์ก่อนนู่นครับก็ได้ พระปิดตาเนื้อสำริดของหลวงพ่อเกิดนะครับผม ซึ่งเป็นสหธรรมิกของ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับผม ก็ได้หลุดมาองค์หนึ่งนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยพบเห็นในท้องตลาดในคนนานๆก็จะพบบางครั้งในชีวิตนะครับผม บางครั้งในชีวิตนะครับผมก็พบเจอแค่องค์เดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลยนะครับผม อย่างกับองค์นี้นะครับผมคงจะพบครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็จะไม่เจออีกแล้วนะครับผม มันเป็นความ สิ่งที่หายากมากนะครับผม ส่วนปิดตายันยุ่งของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมก็ผม ผ่านมือผมไม่ต่ำกว่า10 กว่าองค์แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะหายากเช่นกันครับผมแต่ว่า ก็ยังได้พบผ่านตาบ้างนะครับผม ที่เขาปลอมกันมากที่สุดคือทิมปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดนะครับผม ส่วนทิมแบบนี้นะครับผม ก็มีปลอมบ้างนะครับผมแต่ว่าเนื้อความเก่า ความเก่า เนื้อไข สนิมนะฮะ เขาก็ปลอมไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ผ่านมา100 กว่าปีนะครับผม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็ทุกคนก็ยอมรับนะครับว่าเป็นสายที่มีพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับ นั่นคือใครๆก็อยากครอบครองนะครับผมแต่องค์นี้นะครับผมหนึ่งเดียวนะฮะ มีแล้วนะฮะ มีแล้วคือจบเลยนะครับผมไม่ต้องมีองค์ที่สองนะฮะเพราะว่ามันหาไม่ได้หายากมากนะครับผม